ความดัน
โอเคแล้วนะครับรถธรรมดาในที่สองศูนย์หนึ่งจาก กรุงเทพหัวโขนลำโพงไปทางพิษณุโลก
อยู่ในห้องแอร์ แม่ไปข้างนอกสิสองตัว
ได้เราจาก จี เค เบอร์อะไร
เขาบอกว่าแม่ลอง เขาบอกกินลำไยสิบลูกแล้วกินไอ้ที่เป่าแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ขึ้น เอาจริงครับถ้าจะด่างกินไปแต่แต่เรา
ไม่ทะลุประหลอดเลยไม่อยากกินเข้าไปนะลูกสองโล
ถ้าเรากินน้ำปุ๊บ
เนี่ยกินขนาดนี้
จี เค ครับ สี่ห้าห้าสี่
โปรดสถานีที่สถานีบางมูนาที่สถานีบางมูนา โปรดสถานีมีความประสงค์จะลงที่สถานีบางมูนากรุณาขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถที่จอดรับใช้หนึ่งเป็นขบวนธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่สองศูนย์หนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีตลาดกรุงเทพมาทางสถานีพิษณุโลก ผู้โดยสารที่เป็นโทรศัพท์ที่ว่าโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สลับสองศูนย์หนึ่งออกมานาบราบอดีหอกายนงกบสะพานหินห้วยเก่งหัวลงกบพิจิตร คาล่อบางกระทุ่มแม่เทียบ ม่านใหม่ไปทางพิษณุโลกครับ
ขบวนรถที่มาออกจากสถานีบางมูนาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หอไก่ดงตะโขบตะพานหินห้วยเกตหัวดงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เลือกไปทางโอเค